ในโอกาสต่อไปขอเชิญชวน พวกเราทั้งหลายผู้ใคร่ในศีลในธรรมใคร่คุณในคุณงามความดี ได้ร่วมกันอธิษฐานจิตแผ่เมตตา เนื่องในโอกาสที่เราทั้งหลายได้นำพระพุทธรูป มามอบไว้ณ สถานที่สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ให้เราทั้งหลายสติคือความรู้สึก ไว้ที่หน้าท้อง เวลาหายใจเข้ามีความรู้สึกอยู่ประมาณ เหนือสะดือขึ้นมาประมาณ2 นิ้วมีความรู้สึกเท่าเหรียญบาทหรือเหรียญ5เวลาหายใจเข้ากำหนดพุทก็ได้หายใจออกกำหนดโธ หรือหายใจเข้าพองหนอ หายใจออกยุบหนอก็ได้ พองหนอยุบหนอก็ได้หรือว่าพุทโธ พุทโธก็ได้ พยายามตั้งใจทำการทำสมาธิการเจริญภาวนา คือทำจิตของเราให้มีให้เป็นให้มีให้ว่าง ไม่ใช่ว่ามีทางโลกแต่มีทางธรรมมีความรู้สึกว่างอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ไม่ให้เกิดความปรุงแต่ง เอาสติความรู้สึกของเรากำหนดดูอาการพองอาการยุบ อาการเกิดอาการดับของรูปของนาม เพื่อเป็นอาหารใจของเรา กายนี้เราให้อาหารมาตลอดเวลา วันละ3 ครั้งบ้าง4 ครั้งบ้าง แต่กายนี่หาโอกาส ที่เราจะให้อาหารน้อยมาก อาหารกายคือพวก ข้าวน้ำเป็นต้นแต่อาหารใจนี่คือความว่างของอารมณ์ คือกำหนดรู้ จิตของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ความโลภโกรธไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเข้ามาสู่จิต ทำใจให้สบายอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน เพื่อให้จิตของเราว่าง เมื่อจิตของเราว่างก็ไม่เกิดการปรุงแต่ง เมื่อไม่เกิดการปรุงแต่งก็ไม่เกิดตัณหาเมื่อไม่เกิดตัณหาก็ไม่เกิดเวทนา เมื่อไม่เกิดเวทนาเราก็ไม่ได้ทำบาปทำกรรม เมื่อไม่ทำบาปทำกรรมเราก็ไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะฉะนั้นการเจริญจิตตภาวนา คือการสำรวมระวัง ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัวศีลนั่นแหละ แต่มันเป็นศีลปริสุทธิศีล มันไม่ใช่ศีล ที่เราพูดกันธรรมดา คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเป็นศีล บริสุทธิ์ ศีลสังวร หรือภาษาพระท่านเรียกว่าศีลปฏิโมกข์สังวร คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเราสำรวมแล้วบาปก็ไม่เกิด ทางตาบาปไม่เกิดทางหูบาปไม่เกิดทางใจ เมื่อบาปไม่เกิดมันก็เป็นบุญ หลวงพ่อจึงพูดอยู่ตลอดเวลาว่าทุกคนเราเนี่ยอยากจะได้บุญ แต่เราไม่เว้นจากบาป ตราบใดที่เรายังไม่เว้นจากบาป แม้เราจะทำบุญเป็นร้อยล้านพันล้านมันก็ยังไม่เป็นบุญ แม้เราจะทำกฐิน ทำมหากุศลอะไรใหญ่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเรายังไม่เว้นจากบาป มันก็ยังไม่เป็นบุญ เพราะบุญมันก็อยู่ที่ใจ บาปมันก็อยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แม้เราจะถวายเงินร้อยล้านพันล้าน แต่ใจเรายังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาท ยังทำร้ายกันอยู่ยังจองล้างจองผลาญ เราก็หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงนี่คือไม่ทำบาป เมื่อไม่ทำบาปมันก็เป็นบุญ หลายคนเคยถามว่าหลวงพ่อทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญมาก สวดมนต์บทไหนถึงจะได้บุญมาก ตอบสั้นๆเลยว่าให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน จะสวดบทไหนก็ตามเป็นบุญทั้งนั้น จะสวดบทไหนถ้าสติของเราไม่อยู่กับบทสวดเนี่ย มันก็ไม่เป็นบุญ โยมลองทำดูนะ เราทั้งหลายอาจจะเคยสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เคยสวดอิปิติโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยเราอาจจะเคยสวด แต่หลายคนเคยสวดอาจจะสวดเฉพาะวาจา อาจจะสวดเพราะปาก สวดแล้วก็แล้วไปสวดแล้วก็จบไปก็ถือว่าเป็นบุญ แต่ลองทำดูหลวงพ่อเคยทำแล้วมันดีนะ สมมติว่าเราสวดพุทธคุณอิปิติโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ เอาสติไปไว้กลางกระหม่อมเรา แล้วเอาตัวพุทธคุณที่เราสวดนั้นวางลงตรงกระหม่อม อิติปิโสเนี่ยน้อมลงมาให้มันเป็นข่าย เหมือนกับแหเหมือนกับตาข่ายเหมือนอะไรคุมตัวเราลงไป มันจะเกิดเย็นเย็นมีความสุขมากเลย ลองทำดูสวากขาโตก็เหมือนกันสุปฏิปันโนก็เหมือนกัน มันจะได้สมาธิมากในขณะสวด บางคนบอกว่าสวดมนต์แล้วมันได้อะไรสวดมนต์ข้ามปีได้อะไรสวดมนต์ นั่นนี่ได้อะไรเราเข้าใจผิดนะ อาจจะไปคิดว่านั่งหลับตาภาวนาอย่างเดียวได้บุญไม่ใช่ การภาวนาการเดินการยืนการนั่งการนอนอะไรทั้งหมด ขอให้มีสติอยู่กับอิริยาบถ ถือว่าเป็นการภาวนาทั้งหมด หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเราเห็นใน TikTok ใน ลง YouTube ลงอะไรไป บางคนบอกว่าสวดมนต์ไม่ได้บุญสวดมนต์ได้บาปบางคนก็บอกว่าทำอย่างนั้นนี้ที่จริงแล้วทำอะไรก็ตาม ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ขอให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบันธรรมเป็นภาวนาทั้งนั้น จะเดินอยู่กินข้าวอยู่นั่งอยู่ สมมติกินก็กินเนาะกินเนาะนั่งก็นั่งเนาะนั่งเนาะเดินก็เดินเนาะเดินเนาะเป็นภาวนาทั้งนั้น อย่างสวดมนต์ในใจเราน้อมไปถึงพุทธคุณเนี่ยก็เป็นบุญธรรมคุณก็เป็นบุญ สังฆคุณก็เป็นบุญ ทำไมถึงบอกว่าเป็นบุญเพราะมันไม่เป็นบาปไง เพราะตอนที่เราสวดในใจเราอยู่กับปัจจุบันธรรม บาปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่มาเพราะอินทรีย์สังวรที่เราอยู่กับปัจจุบันธรรมเนี่ยมันเป็นปริสุทธิศีล เมื่อเป็นปริสุทธิศีลศีลแปลว่าปกติปริสุทธิศีลก็แปลว่าศีลบริสุทธิ์ ใจของเรามันบริสุทธิ์ในขณะใจบริสุทธิ์ขณะนั้นยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐาน ยกจิตขึ้นสู่สมาธิมันก็ขึ้นได้ มันก็ไปได้ แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับ เรานั่งรถไปทางเรียบเนี่ยมันไม่มีหลุมเนี่ย มันขับสบายไหม มันก็สบาย แต่ถ้ามันมีหลุมแล้วมันสบายไหมเปล่า ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์นี่การภาวนาก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าศีล ไม่บริสุทธิ์การภาวนาก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าศีลบริสุทธิ์นี่มันก็เป็นไปได้เหมือนทางเรียบ เราเพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ในวันนี้คณะสายบุญบารมีธรรมของเรา ที่หลวงพ่อพาตั้งมานี้หลายสิบปี ที่เราทำกันมา ทำไมถึงบอกว่าสายบุญบารมีธรรมบารมีธรรมแปลว่าผู้สร้างธรรมสร้างบารมี ให้เต็ม เราทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่เกิดมาเนี่ยเรามาสร้างบารมีร่วมกัน ต่างคนก็ต่างมา เวลาตายก็ต่างคนก็ต่างไป ไม่มีใครเอาบ้านไป ไม่มีใครเอารถไป ไม่มีใครเอายศตำแหน่ง หน้าที่การงานไป มาเพียงความรู้สึก ไปเพียงความรู้สึก ตนตัวของเราไม่มี แข้งขาก็ไม่มี มาเอาที่ท้องแม่ ธาตุทั้งสี่ก็มาเอาที่นี่ เมื่อเอามาแล้วก็ให้เอามาสร้างบุญ ให้เอามาสร้างกุศลเอามาสร้างคุณงามความดี เพราะกายของเราเนี่ยมีค่าอยู่ที่ความดี ไม่ใช่มีค่าอยู่ที่อย่างอื่น สัตว์เดรัจฉานนี่มีค่าอยู่ที่เนื้อหนังมังสา หมูอ้วนวัวอ้วนเป็ดอ้วนปลาอ้วนไก่อ้วนมีค่ามีราคา แต่คนอ้วนนี่ไม่มีราคานะ ปลาตายลงตัวหนึ่งนี่ปิ้งกินได้ ไก่ตายลงตัวหนึ่งเอาไปต้มกินก็กินได้ วัวตายลงตัวหนึ่งเอาเนื้อไปชั่งกิโลขาย200-300ก็มีคนซื้อ แต่เนื้อคนเราเนี่ยตายลง ชั่งกิโลขายไม่มีคนซื้อ เอาไปปิ้งกินก็ไม่มีคนกิน เอาไปทอดขายก็ทอดขายไม่ได้ ถ้าจะเปรียบเทียบกายเราสู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ แต่กายมนุษย์นี่มีค่ากว่าสัตว์เดรัจฉานตรงไหน ตรงที่ให้ทานรักษาศีลภาวนา มีแค่นี้นะ เราได้เปรียบเขา แล้วเนื้อหนังเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้ แต่เรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยสัตว์เดรัจฉานสู้เราไม่ได้ เพราะไก่เนี่ยให้ทานก็ไม่เป็น ไก่มารักษาศีลก็ไม่เป็น ไก่มานั่งภาวนาแบบเราก็ไม่ได้ มาสวดมนต์แบบเราก็ไม่ได้ เพราะเขาเป็นอบายภูมิเป็นภูมิที่ต่ำไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมได้ แต่ปัญญาของมนุษย์เนี่ยสามารถรู้ทุกข์ รู้วาง รู้เหตุของเกิดทุกข์เมื่อเข้าใจแล้วเราก็วางลง เมื่อทุกอย่างวางลงมันก็สบาย แต่ถ้าเราไม่วางมันก็หนัก ทุกวันนี้ถ้าเราวางไม่เป็นมันก็หนักทุกเรื่องอะไรก็ยากไปหมดอะไรก็ยากไปหมด ถ้าเราวางลงทุกอย่างทำให้มันง่ายๆ ทุกอย่างมันก็ง่าย แต่เราถ้าเราทำยากๆอะไรก็กลัวแต่คนนั้นว่าคนนี้ว่าอะไรต่างๆทำให้ถูกใจคนนี่ ทำจนถึงวันตายมันก็ไม่ถูกนะ ทำตั้งแต่นี้ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายมันก็ไม่ถูก แต่เรามาทำตรงที่ว่าอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันดีไม่เป็นบาป แค่นี้จบเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงขออนุโมทนา กับทางหน่วยงานราชการ นะตลอดถึงพี่น้องสายบุญสายธรรม ทุกท่านทุกคน ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสมาสร้างบารมี มาทำบุญทำกุศล ถือว่าเป็นบุญนะบางคนเกิดมาไม่มีโอกาสทำเหมือนเรา แต่หลวงพ่อภูมิใจอยู่ที่เราทั้งหลายได้ทำร่วมกัน พอโทรไปบอกพวกสายบุญแต่ละบ้านก็บอกกัน นะต่อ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 กันไป นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบารมีอันนี้เรามาเอาบุญกับ สำนักงาน สกร.อำนาจเจริญของเราในวันนี้ นอกจากนั้นเรายังได้มาถวายพระพุทธรูปได้มาสร้างบุญสร้างกุศล ได้มาสวดมนต์ได้มานั่งสมาธิภาวนาหลวงพ่อขออนุโมทนา ในโอกาสต่อไปให้เราทั้งหลายได้กำหนดต้นจิตออกจากสมาธิเตรียมแผ่เมตตาพร้อมกันเด้อ เปิดหนังสือไปหน้า 84 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโกโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปัชโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตสัมปติโตมาวิปัสสันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายท ทั้งปวงจงอย่าได้พลากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทา โยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ปัจจัยและก็ถวายพระพุทธรูปน้ำกันเนาะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะบูชา
นะบูชา
มิบูชา
มิบูชา
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
คารวะบูชา
คารวะบูชา
ปฏิบัติบูชา
ปฏิบัติบูชา
ข้าแด่องค์พระพุทธเจ้า
ข้าแต่องค์พระพุทธเจ้า
องค์ต้นศาสนา
องค์ต้นศาสนา
จอมมุนีโลก
จอมมุนีโลก
จอมมุนีธรรม
จอมมุนีธรรม
ผู้เจ้าธรรม
ผู้เจ้าธรรม
บ่อเกิดแห่งบุญ
บ่อเกิดแห่งบุญ
บ่อเกิดแห่งกุศล
บ่อเกิดแห่งกุศล
วันนี
วั
้
นนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณเทพเทพารักษ์ทั้งหลาย
คุณเทพเทวาทั้งหลาย
16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
14 ชั้นบาดาล
14 ชั้นบาดาล
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
หลวงปู่หลวงตา
หลวงปู่หลวงตา
ขอจงได้เสด็จมา
ขอจงได้เสด็จมา
ร่วมอนุโมทนาบุญ
ร่วมอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในวันนี้
เนื่องในวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประกอบไปด้วยคณะสงฆ์
ประกอบไปด้วยคณะสงฆ์
และญาติโยม
และญาติโยม
สายบุญบารมีธรรม
ส บารมีธรรม
ได้น้อมนำมา
ได้น้อมนำมา
ซึ่งพระพุทธรูป
ซึ่งพระพุทธรูป
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
น้อมถวาย
น้อมถวาย
ไว้ณสถานที่
ไว้ณสถานที่
การศึกษา
การศึกษา
แห่งนี้
แห่งนี้
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
แก่สาธุชน
แก่สาธุชน
ผู้มาศึกษาเล่าเรียน
ผู้มาศึกษาเล่าเรียน
มาทำการทำงาน
มาทำการทำงาน
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ขอกุศลส่วนนี้
ขอกุศลส่วนนี้
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเจริญด้วยศีล
จงเจริญด้วย
เจริญด้วยธรรม
เจริญด้วยธรรม
เจริญด้วยคุณงามความดี
เจริญด้วยคุณงามความ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโย ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ พี่น้องเราสายบุญ ที่มาประชุมใน วันนี้ รวมพิธี สั่งสมบุญ เพื่อบำเพ็ญบารมี สวดมนต์ภาวนา เพิ่มคุณค่า ให้ชีวิต ทุกคนมาวันนี้ จงโชคดี ทุกคน สุขภาพพลานามัย ทางกายใจ ให้สุขี ด้วยผลแห่งความดี ชีวิตนี้จงเจริญ กราบลา ทั้งพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พวกเราพร้อมกันกราบลา สิบนิ้วน้อมวันทา กราบงามงามลงสามที หันทา นิมายัง พันเต อา ปุชามา ภาหุกิจามายัง ภาหุกา รานิยัง ภาหุกิจามายัง ภาหุกา รานิยัง
เสื้อผ้าที่ตนเองกำลังมันยา
สาธุพันเตนิพพานะปัจจโยโหตุ
อ้าว